ก็อีกสักเพลงนะ ผมไปที่ชุมพรคอมมาน่าแล้วก็ไปดูทีวีที่เขาถ่ายทอดอยู่ในบริเวณ ชุมพรคอมมาน่านะครับเป็นทีวีวงจรปิดของเขา ก็มีเพลงแก้มลิงมีแก้มลิงโครงการหนองใหญ่ที่แก้มลิงก็เห็นคุณสุทธิพงศ์เป็นพิธีกร แล้วก็พูดถึงแก้มลิงมันน่าจะมีเพลงแก้มลิงพูดถึงว่าในหลวงท่านได้ทรงทำโครงการนี้ ลุงสุเวศ เคยเห็นลิงไหม
เคย
ตอนที่มันกิน
รูปร่างเหมือนเลย
ตอนที่เขากินอะไรไปเนี่ยเขาจะเก็บไว้ไง
มันดันแก้มแกลองทำท่าแก้มโป่งเนี่ย เหมือนนะ
เราท่าทำท่าเดินนี่
เฮ้ยมันทำไม่ได้ เฮ้ยทำเลย
นี่เราทำไม่ได้ นะครับจากวิถีธรรมชาติมองเรื่องราวธรรมชาติแล้วสามารถสร้างสรรค์เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ได้ เมืองชุมพรทั้งเมืองที่เคยน้ำท่วมทุกปีพอโครงการแก้มลิงลงไปชุมพรน้ำไม่มีท่วมอีกเลย โดยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านนั่งรถมา จะไปถึงต้นตอแล้วนะแต่ยังไปลงที่หนองใหญ่เรียกกำนันเรียกผู้ใหญ่เรียก คนที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นมา นี่คือในหลวง ท่านไม่ได้บอกโครงการนี้ต้องเรียกคนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนเพื่อมารับหน้า ท่านเอาเดี๋ยวนั้นเลยตรงนี้น่าจะเป็นที่อ่างแก้มลิงเก็บน้ำเพื่อน้ำที่มันป่าท่วมมาจาก ในเมืองชุมพรเนี่ยน่าจะลงที่นี่ก่อนท่านก็เลยทำโครงการนี้ นะครับโครงการแก้มลิง
ตั้งแต่นั้นมา
น้ำไม่ท่วมชุมพรชาวชุมพรนี่ถือว่า
น้ำไม่ท่วม
ได้รับอานิสงส์ได้รับ พระบารมีอย่างล้นเหลือ ระบงไหนระบง
ขยับลำวงกันหน่อยก็ได้นะ ยืดเส้นยืดสายกันนิด
ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งเข้ามาหาเรา ภูมิปัญญาของเนื้อเก้าที่คิดเอาประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งเข้ามาหาเรา ภูมิปัญญาของเนื้อเก้าที่คิดเอาประโยชน์จริงๆกสิกรรมทำนาทำไรเลือกสวนทั้งหลายก็ยังได้พึ่งพิงใช้งานอ่างเก็บน้ำแก้มลิงใช้งานอ่างเก็บน้ำแก้มลิงปลาหลดปลาก็ทิ้งในแอบอิงอาศัย ติดตามทั้งตามของถิ่นเพื่อประโยชน์แผ่นดินต้องคิดการให้ไกลข้าราชการประชาชนทั้งหลายข้าราชการประชาชนทั้งหลายทุกคนจะผ่อนคลายต้องนำใช้จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อเก้ ที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำมาวิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อก้าวที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆห้วยน้องลำคลองแห้งหายจากน้ำกินใช้เป็นไปได้ยากยิ่งข้าวปลาต้องก็เข้าปิ้งข้าวปลาต้องก็เข้าปิ้งชาวนาที่ต้องทิ้งแผ่นดินกันไป ความรู้คู่กับความชำนาญอันเป็นรากฐานของกสิกรรมไทยนำใช้จนช่ำชองผ่องใส นำใช้จนช่ำชองผ่องใสรับรองอยู่ใกล้ใครเก็บไว้ใช้แก้มลิงเอ้าลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อข้าวที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆ
อุ้ยน่ารักจริง
โอ้โหนี่ ได้ออกช่องเลยนะเนี่ยทุกช่องเลยนะเนี่ย งานจะสนุกและสร้างสรรค์ต้องมีคนแบบนี้นะครับ ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาเราประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาเราประโยชน์จริงๆเมืองชุมพรน้ำท่วมทุกปีปัญหาที่มีมันมากมายเสียจริงเกษตรกรนั้นต้องเดือดร้อนอย่างยิ่งเกษตรกรต้องเดือดร้อนอย่างยิ่งทุกสรรพสิ่งจึงต้องสูญสิ้นไป พระองค์ทรงพระปรีชามาแก้ปัญหาฝ่าวิกฤตไปได้ พระองค์ทรงพระปรีชามาแก้ปัญหาฝ่าวิกฤตไปได้ กี่พันไร่เนี่ย กี่พันไร่ 1,460 เมตรหน้าหนองใหญ่ 1,460 เมตรหน้าหนองใหญ่จากหัวเมืองถึงพนังตัก จากหัวเมืองถึงพนังตักได้ปัญหาหมดไปจากโครงการแก้มลิง ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จ ง ลิงลิงลิง ภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆนะ ลิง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 แก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาประโยชน์จริงๆ
โอ้
โอ้ย
เกษตรโยธิน
ขอเสียงปรบมือให้พี่ไก่แมลงสาบนะครับ คุณวันลบพลเสนและคุณสุเวศผู้ระหงครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักผ่อนได้พักผ่อนได้ครับโอ้โห
สุดยอดมากๆเลยนะฮะ แขกโต๊ะหนึ่งนี่เต้นไม่หยุดเลยนะฮะ
มีโต๊ะหนึ่งด้วยครับ
แขกโต๊ะหนึ่งไงโต๊ะหน้าไงโต๊ะหน้าแบบตามคาเฟ่
โอ้โห นี่หอประชุมครับไม่ใช่หมูกระทะครับ
โอ้ สุดยอดมากคุณแม่ฮะ โอ้โห นี่ต่างจากไม่ได้มาจากกาฬสินธุ์เหมือนกันหมดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แก๊งแม่สมหญิงนะครับ
เห็นไหม เห็นไหมพอพลิกใจปุ๊บเป็นมิตรกันหมดเลย
โอ้ ครับ แดนซ์กระจาย
อ๋อจากระยองนะฮะ
จากระยองนี่
ระยองฮีนะฮะ